ชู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 เอาชูก่อนชูก่อนชูก่อนชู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 ตะครุบทีเดียวพอหายนะมึงต้องบวกกันแหละมาดิครับผมกระโดดฮุบเดี๋ยวแบกเองเพื่อนเดี๋ยวแบกเองมาดิเดี๋ยวแบกมาแล้วมาดิเดี๋ยวไปไหนเก็บฟรีเก็บฟรีไปดิอีกทีเดียวอีกทีเดียวจอยไปดิมาดิมึงบาข้างไปดิ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ เปิดให้บริการแล้วกว่า สาม ปีสะดวกปลอดภัยการันตีจาก Wolf eSports
ทางร้านยังรับเติมเกม Mobile Legends ด้วยนะครับ โปรโมชั่นใหม่ Mobile Legends เพชรมากขึ้นจ่ายถูกลงสูงสุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี และเลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน
จากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกม Free Fire อาร์ โอ วี Valorant และเกมอื่นๆอีกมากมาย บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า แอดไลน์หา termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Mobile Legends ทุกท่านเลยครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันครับ วันนี้เราไปอยู่กับฮีโร่ Roger ครับผมมาดูกันว่า Roger เนี่ยใน beta เนี่ยมันยังสามารถเอามาลง solo rank ได้ไหวไหมนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะไหวแหละ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่ damage มันแรงนะ แต่ว่าวันนี้เรามายืนในตำแหน่งเลน อี เอ็กซ์ พี นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันจะเป็นยังไง โอเคครับผมสำหรับทีมฝั่งเรานะครับผมก็จะมี Roger ครับมีเวลครับมีบัมมอนครับมีคาโตตะกินะฮะแล้วก็มีมิยะนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นฮานาบินะครับผมวาเลียชูจอยแล้วก็ฟังโก้นะครับผม โอเคครับผมตอนนี้มาอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถือว่าเราเจอฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะเล่นยากอยู่พอสมควรนะครับแล้วยิ่งเป็นเจอชูด้วยเนี่ยนะครับก็อาจจะคิดว่าน่าจะเล่นยากเข้าไปใหญ่นะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า อ่า Roger เนี่ยมันจะสามารถสู้ชูได้หรือเปล่านะแต่ว่า ชูมันถามว่าแรงไหมแรงนะสำหรับในช่วงต้นต้นเกมเนี่ย แล้ว damage ผมอะแทบจะไม่ค่อยมีด้วยนะครับในในช่วงต้นต้นเกมนะครับผมจะใช้เล่นเป็นในการเล่นเป็นร่างคนก่อนนะครับในการแบบเนี่ยใช้ skill โจมตีแบบปกติยิงแต่มันยิงไม่ถึงว่ะโอ้โหมันยิงสั้นจัดเลยนะครับเพื่อนๆ skill หนึ่งก็ถือว่าสั้นนะโจมตี basic นี่ยิ่งสั้นเข้าไปใหญ่นะครับเพื่อนๆถ้าเราโจมตีแบบนี้เราเสียเปรียบชูแน่ๆนะครับเพราะว่าเราจะเข้าระยะประชิดมันมากเกินไปนะครับทำให้มันสามารถที่จะอ่าใช้ การกระทืบนะครับกระทืบกระทืบนะครับขยิบขยิบนะครับผมเข้ามาหาเรานะ ก็สามารถที่จะต่อเลือดเราได้เรื่อยๆนะครับ แต่ผมต้องบวกแล้วว่ะต้องกลายร่างเป็นหมาป่าแล้วบวกแม่งนะ ได้อยู่มั้งเนี่ยได้ไหมได้ไหมโอเคได้ครับมาดิครับผมมาเดมาเดเพื่อนมึงจะหนีไปไหนล่ะมาเดมาเดมาเด <laughs> สับตีนแตกเลยนะมึงเนี่ย เก่งไม่จริงมึงอย่ามาห้าวกับพี่ อาชูเนี่ยนะครับผมผมคิดว่ามันน่าจะเล่นไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะ เพื่อนๆเห็นมัน combo ปะคือแบบ combo มันมีแบบติดติดติดขัดอยู่นะครับแสดงว่าชูเล่นไม่ได้เก่งนะครับพอเล่นได้ครับแต่เล่นไม่ได้เก่งนะ ถ้าเจอตัวที่ผมแบบว่าถนัดมากกว่านี้หน่อยอ่ะผมคิดว่าชูไม่ได้แดกผมแน่นอนนะโรเจอร์ผมไม่ได้เล่นในรอบปีอ่ะถ้าถ้าพูดกันแบบตรงๆนะดูเห็นไหมเลือดมันน้อยมากครับเนี่ยดูเห็นไหม งูชิบหายแล้วจอยมาโอ้โห slow โอ้โห slow ดูดิโอ้โห slow เดินไม่ออกเลยดูดิโอ้โหตายห่าแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยเอาเอาตายเองจอยบุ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 ยมึงบุยบุยทีอีกทีเดียวเออใจเย็นไอ้เฮ้ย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 ทำอะไรชิบหายแล้วกูจะไปทางไหนนี่เนี่ยไม่อยู่อีกชิบหายมันอยู่ไหนวะเนี่ย อ้าวเรียบร้อยครับอ้าวจอยไปไหนเพื่อนหายไปในมือ <laughs> skill สองเลยฮะบอกเลยสวยอยู่ไหมเอออยู่เฉยว่ะ โอ้ตะกี้ใจหายใจคว่ำหมดเลยครับคิดว่าจะตุยเลยว่าชูมันเล่นไม่ได้โหดนะเพื่อนๆมันเลยทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะฮะ แต่จอยอ่ะแม่งโคตรเกลียดแม่งเลยว่ะเห็นไหม ulti แม่งคือแบบ เวลาโดนแล้วมันรู้สึกแบบ อยากจะแบบว่ากระโดดถีบขาสองคู่ใส่มันอ่ะคือแบบมัน slow ฝัดๆนะเพื่อนๆคือมันเดินไม่ออกเลยนะ แล้วโคตรแบบเอาจริงๆคือโคตรเกลียดนะ damage ก็แรงแถมยัง slow แบบโคตร slow อีกนะ เอาชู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 สวยเรียบร้อยครับแบบนี้ไม่รอดแน่ชูไปไหนจ๊ะนี่ครับตะครุบหนึ่งทีหายไปเลยมึงได้เป็นดาบฉาบสวรรค์แล้วนะครับผมตอนนี้ The แบกครับนะนี่โรเจอร์ The แบกฮะ <laughs> ช่วงต้นเกมเนี่ยนะครับผมก็ถ้าทีมเราเล่นดีเนี่ยมียะเราเกิดเนี่ยยังไงก็ชนะชิวๆนะฮะ เพราะว่าความหวังเนี่ยก็คือมิยะนะครับต่อให้เราจะโหดขนาดไหนนะครับผมแต่ถ้าเราโหดตัวเดียวเนี่ย ไม่มีทางเกิดแน่นอนครับ แต่ดูเหมือนมิยะจะไม่ค่อยเกิดนะ โอ้กระโตเราแม่งไฟเดือดออกมาถึงเพื่อน เอามานี้เนี่ยอุ้ยจอยมาจอยมาเรียบร้อยครับกระโตครับป้อมได้ไหมเนี่ยไม่ไม่น่าได้ต้องถอยแล้วถอยมาถอยมา โอ้โอ้เรียบร้อยแล้ว แบบนี้โอ้ไม่รอดครับดูนะ มันเดินไม่ได้จริงๆครับเห็นไหม คือเราเดินไม่ได้จริงๆครับเนี่ยมันอยู่ในป่าเนี่ยโซยไปเออนั่นแหละ <laughs> ชูโคตรบ้าบอเลย เอาจริงๆนะชูฝั่งตรงข้ามเล่นมึนๆนะพม่าแน่นอนครับนะนั่นไง <laughs> ไทยแลนด์ด้วยผมมั่นใจพม่าไม่ใช่ไทยหรอกนะส่วนใหญ่คนไทยเขาไม่ค่อยเล่นชูกันหรอกส่วนใหญ่เขาจะไปเล่นแครี่นะถ้าเป็นคนไทยจริงๆนะแต่ถ้าเจอพม่าเนี่ยแน่นอนครับนะบางทีพม่าเขาใช้ธงไทยกันเยอะนะครับ บางทีนะครับผมคนที่ธงพม่าอาจจะเป็นธงไทยก็ได้นะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะ เพราะว่าผมเจอบ่อยครับนะคือธงพม่าเนี่ยเขาก็อยากแบบใช้ธงไทยไงส่วนคนไทยก็อยากใช้ธงประเทศอื่นอะไรประมาณนั้นอ่ะ มันก็เลยดูแบบงงตัวเตียไปหมดนะครับ จริงๆระบบนี้ไม่น่ามีนะ เอาแบบตรงๆนะนะครับผมใครอยู่ไทยก็ห้ามเปลี่ยนธงไปเลยอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะดีกว่านะครับ มันจะได้แบบเล่นมันจะได้รู้ไงว่าเออไอ้นี่มันประเทศอะไรวะนะครับผมมึงเล่นไก่ยังอย่างเงี้ย <laughs> ทอกๆกันนิดนึงนะครับผมนะ อยู่ไหนวะเนี่ย เอ้าชูชูไปไหนอะชูกระเจิงเลยมึง <laughs> มันสู้เราไม่ได้หรอกนะครับผมแต่มียาเรา มียาเราตุยอย่างเดียวเลยเพื่อนๆ
Understood.
บาร์มอนเราก็ได้ damage แค่ต้นเกมครับ โอ้โหกระโตเรียบร้อยครับคาป้อมครับ ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงวะ มันห้าวเหลือเกินว่ะ มาดิมันห้าวเหลือเกินนะมึงห้าวเหรอมึงมึงห้าวดูมันต่อยหมัดเดียวนะเพื่อน เลือดลดแบบกระจุยกระจายอะผมอะแม่งแรงเกินนะชูเอาจริงๆนะ nerf ไปเหอะเอาจริงๆไอ้หมัดไฟมันอะโอ้โหมึงก็แรงเกิน คือเนี่ยถ้ามันมีของสักสามชิ้นเนี่ยเผลอๆเนี่ยมันต่อยผมหมัดเดียวตุยไปเลยนะ โอ้นี่ขนาดของมันยังไม่ได้เยอะนะครับผมมันต่อยผมหมัดเดียวครึ่งหลอดอะ โอ้โห แม่งก็แรงเกินไปนะเอาดิจอยอ่ะมันเขี้ยวจอยว่ะข้างบนดูเหมือนจะ รักษาไม่ได้เลยครับมาเดจอยมาเดเพื่อนไปไหนแล้วเพื่อนไปไหนแล้วเพื่อนสวยขออีกสักทีโอ้วาเลียผลักอีกอือหือโดน slow อีกแม่งเอ้ย super slow <laughs> โอ้โห จังหวะเข้าแต่ละจังหวะนี่จะได้จะได้แต่ก็ไม่ได้สักกระดอกนะเพื่อนเป็นอะไรที่โคตรจะ fail นะผมบอกให้นะ เจอวาเลียนี่แหละนะครับผมกระโดด skill เข้าไปเนี่ยก็อาจจะโดนวาเลียผลักได้นะครับแต่ว่า skill หนึ่งเนี่ยนะครับผมมันสามารถหลบ skill ได้ชิบหายแล้วดูแม่งแรงจัดเลยเพื่อนๆดูดิ โอ้โห กูละโคตรเบื่อเลยว่ะเอาจริงๆไอ้ชูเนี่ยคือแบบต่อให้คนเล่นไม่เป็นนะเว้ยแต่มันมันแรงเกินไปอ่ะมันควร nerf ได้แล้วเว้ยเอาจริงๆนะมูนตันนะ แบบเกมเราดูเหมือนจะเสียเปรียบมากๆนะครับ ทีมเราได้แค่ป้อมล่างนะป้อมกลางป้อมบนยังไม่ได้แม้แต่ป้อมเดียวนะเพื่อนๆดูดิมียักษ์มียักษ์ผมทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะได้อย่างเดียวคือแจกครับผมนะแจกแล้วก็แจกนะ ลำบากแล้วแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะตั้งใจเล่นแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวผมอาจจะเงียบๆนิดนึงนะฮะเพราะว่า ถ้าเราพูดไปด้วยเล่นไปด้วยมันจะแบบรบกวนสมาธิผมไงผมขอแบบเงียบๆแล้วก็ตั้งใจเล่นนิดนึงนะเพราะว่าไม่งั้นแพ้แน่ๆว่ะ ดูทรงแล้วไม่น่ามีใครแบกได้นะเกมนี้นะ บาร์มอนก็ damage เบาๆครับมิยะก็ไม่มี damage หาอะไรเลยนะครับเพื่อนๆ อยากเล่นตัว damage อยากเล่น carry แต่ทำ damage ไม่ได้มึงอย่าหาเล่นนะ หัวร้อนครับผมมาดิครับผมบังสวยต่อต่อต่อได้มาเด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 มึงมาเดหืมนิดเดียวเองว่ะ วาเลียแม่งพยายามจะผลักผมไง เฮ้ยจอยมาชิบหายแล้วตัวใครตัวมันแล้วมึงเฮ้ยเฮ้ยดูดิอื้อหือแม่งกูละหมั่นหน้ามึงจริงว่ะเฮ้ยอ้าวโถมาดิมึงมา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 ดิมาดิมาดิบักข่าเฮ้ยขยัน skill จริงๆ slow ชิบหายครับ โอ้โห แล้วหมั่นเขี้ยวครับจอยเนี่ยต้องเจอบาลานนะ บอกเลยถ้าผมเล่นบาลานนะมึงไม่ได้เกิดนะกูจะอมมึงแบบอมแล้วกลืนมึงให้ แม่งเลยเดี๋ยวกูสิบแปดบวกแม่งเลย <laughs> เอาจริงๆนะครับผมจอยเนี่ยแม่งจะเจอบาลานครับนะแก้ทางได้ชิวครับนะ สไลด์มาปุ๊บอมแม่งเลยนะ skill ulti ของบาลานอ่ะ หมันหน้าแม่งจริงวะ แล้วแม่งชอบมาแบบ มาแบบจุดเด่นคือมันมาเอาผมนะเพราะว่าผมมันเป็น damage น่าจะเป็น damage หลักแหละเพราะว่าบาร์มอนฝั่งเราก็ไม่ได้มี damage นะฮะส่วนมิยะก็แทบจะไม่มี damage เลยนะครับผมนะ ดูเดี๋ยวแล้วก็ไปตุยกันกระจุยกระจายนะครับโอ้โห ทำไงจะชนะวันนี้เอาจริงๆนะเจอแบบนี้ก็ เล่นยากอยู่พอสมควรนะเพื่อนๆถ้าถ้าจะวิ่งกันไปแจกกันขนาดนั้นน่ะ เอาแม่งเลยไหมอ่ะวิ่งเลือดได้น้อยแบบนี้สวยครับตะครุบหนึ่งทีเรียบร้อยหนึ่งคิวครับเนี่ยจอยมาอีกแล้วกูตุยแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหเพิงวอดเนี่ยครับจอยแม่งป่วนจัดเลยดูเลยมาดูดิอือหือจอยไปไหนแล้วเพื่อนไปไหนแล้วเพื่อนไปไหนล่ะไปไหนแล้วเพื่อนทีเดียวพอติดดาบชวัตดาบฝ่าสวรรค์สวยเรียบร้อยแล้วมึงจอยอะมึงมาดิเพื่อนมาดิครับผมมาดิครับผมหายไปดิมึงมาดิมาดิมาดิ อย่าห้าวกับพี่อีหนู เนี่ยมันต้องให้เดอะวูฟเอาจริงตลอดเลยว่ะ แล้วทีมผมเนี่ยสองตัวเนี่ยตัดออกไปได้เลยครับมียะกับบาร์มอนอ่ะ เหี้ย damage ไม่มีเลย เฮ้ยเพื่อนใจแข็งไว้เดี๋ยวผมตีป้อมให้ <laughs> ไม่สนแล้วผมตีป้อมอย่างเดียวแล้วเออ โอเคโอเครูปแบบเกมเราเริ่มมาได้แล้วครับผมหวังว่าคนในทีมจะมาได้เช่นกันนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับผมทีมเราถ้าไม่เกิดแล้วถ้าเราเล่นได้ขนาดเนี่ยโอกาสที่ทีมเราจะมีของเนี่ยก็สูงนะครับมันก็อยู่ที่ ตัวเองแล้วแหละนะครับผมนะมียะเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ขี้โกงมากๆนะครับผมถ้ามีของอ่ะแต่อยู่ที่ว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่านี่แหละ <laughs> ทั้งเกมนี่มึงแทบจะไม่มี damage เลยนะถ้าพูดกันแบบตรงๆอ่ะ บาร์มอนนี่ก็ได้แค่ถึกเรียบร้อยครับนะอุ้ยแม่งยัง wind walk หนีออกมาได้เว้ยเอามาดิเนี่ยเออเออเออเอาโหแล้วเราได้ kill เฉยว่าตามครับแบบนี้ตามฟัดตามหน่วงครับนี่ครับกดกระตุ้นตีครับหายไหมหายไปดิมึงโคตรแรงครับนะบอกเลยว่าเอ้าใครอยู่ข้างๆวะเฮ้ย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  ใครอยู่ข้างๆวะนี่ยิงไปก่อนเอาโดนด้วยเว้ยมาดิเอ้ยจอยว่ะไอ้จอยไอ้จอยไอ้จอย <laughs> เจอแม่งแล้วกูโคตรบัดเขี้ยวเลยว่ะไอ้จอยเนี่ย ไอ้ชูไปไหนชูมาดิตัวตัวมาแล้วมึง <laughs> เอาหลอดเอาหลอดเอาหลอด เอาหลอดหลอดมาช่วยตีหลอดมาช่วยตีหลอด เออเออนั่นแหละเออตีโอ้โหเป็นยิงช้าจังวะมิยะโอ้โห แม่งยิงทีละจิ้วทีละจิ้วทีละจิ้วนะมึงจะไปยิงใครตุยวะเนี่ย เร็วๆสวยโอเคอ้าวมาแล้วจอยเว้ยจอยแล้วเว้ย คาโตกูทำไมเลือดน้อยจังวะเฮ้ยคาโตมันไปทำอะไรมาวะโหอย่าบอกนะไปยืนชนหลอดแล้วเลือดขนาดโอ้เรียบร้อยแล้ว แม่งแรงจัดเลยดูหูแต่ละตัวนี่แม่งเยอะแยะแป๊ะเจี๊ยบไปหมดนะครับสำหรับทีมฝั่งตรงข้าม เอาแล้วใครไปบวกกันตรงนั้นคาโตมึงถอยเดี๋ยวเพื่อนถ้ามึงไม่ถอยเดี๋ยวมึงรอกูแป๊บเพื่อนกำลังมาเพื่อนเอาเพื่อนเอาแล้วเพื่อนโดดหนีไปไหนอะเรียบร้อยแล้วกูกูน่าจะตุยแล้วแบบนี้ครับไม่น่ารอดแล้วครับผมแม่เรียบร้อยครับยืนมอบดีกว่าครับ <laughs> มันทำอะไรไม่ได้แล้วผมมันเดิน slow อ่ะ และเราสลับร่างเป็นร่างคนแล้วด้วยนะครับผมขนาดสลับร่างเป็นร่างคนเปิด skill สองยังยังวิ่งไม่ออกเลยนะ โอ้โหแม่งจะ slow ขนาดไหนวะเนี่ยไอ้ห่าจอยเนี่ย ทีมแม่ง fight กันอีกแล้วครับข้างบนนะดูดิโอ้โหเละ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 เอาเละเอาเละเอาเละ <laughs> ดูดิแม่งทีมผมแม่งตายกันแบบ มิยานี่คือมึง kill ไปตัวเดียวอะนะที่เหลือมึงตุยหมดเลยอะ <laughs> กูละท้ออ่ะ จะแบกยังไงครับเนี่ยโอ้โหแล้วไอ้บาร์มอนนะครับผมนะคือ มันไม่มี damage อะเพื่อนๆมันมี damage แค่ ulti อะ คือมันต้องรอเลือดศัตรูน้อยมาถึงจะ ulti ได้อะไม่งั้นมัน ไม่งั้นมัน ulti ไปมันก็ไม่มีความหมายอะ เอาชูเลือดน้อยๆว่ะโห เหนื่อยว่ะเหนื่อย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 เห็นทีมแล้วเหนื่อยนะผมจังหวะออไฟกันคือแบบแทบจะทำอะไรฝั่งตรงข้ามไม่ได้เลยนะสำหรับทีมเราอ่ะคือมีมิยะเหมือนไม่มีนะครับอันนี้ผมไม่ได้บ่นนะครับแม่งให้ผมลงแรงอ่ะมันก็ซีเรียสนิดนึงอ่ะเพื่อนๆเจอแบบ คนอยากเล่น carry อ่ะนะครับผมคือแบบอืมคุณอยากเล่นนะครับผมสิ่งสิ่งเดียวที่คุณต้องมีเนี่ยคือคุณ ทำ damage ให้ได้มากที่สุดเนี่ย คุณจะแพ้ชนะนะครับผมแต่แต่คุณทำ damage ได้สูงอ่ะ นั่นคือคุณก็เล่นโหดนะมาเดี๋ยวชูตัวตัวมาเลยเรียบร้อยครับมึงโดนกูเนี่ยมึงอยากเตะ มาเดี๋ยวเพื่อนครบหนึ่งทีหายไปดิ ก็คนมันหล่อน้องจะมาบวกกับพี่อ่ะ มันยากครับนะชุดเดียวพอครับนะกระโดดตะครุบนะฮะ <laughs> แรงจัดนะ เฮ้ยเฮ้ยจอจอดูดิดูดิหูแม่งบ้าแม่งแบบบ้าคลั่งอ่ะแม่งเจอมันเจอผมเหมือนมันเจอแบบศัตรูแบบว่า กูต้องคิวมึงให้ได้อะไรประมาณนั้นอ่ะ
体に不思議な力が
ต้องถอยก่อนเพื่อนต้องถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ต้องพยายามฟาร์มเรื่อยๆก่อนนะครับเพราะว่ามียะเรามันยังไม่มีของนะครับมันมีแหละแต่ว่ามันยังมันหาจังหวะเข้าไม่เป็นไงพอมันหาจังหวะเข้าทำ damage ไม่เป็นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ตัวเองมันจะเสี่ยงตุยสูงครับ ชิบหายแล้วมาเดี๋ยวเพื่อนโอ้โหดูครับจอยทีเดียวครึ่งหลอดนะมึงหนีไปไหนแล้วกูวิ่งช้าจังวะโตโต้ วิ่งช้าว่ะดูอย่างนี้น่าออกเป็นรองเท้าวิ่งเร็ว <laughs> นี่ขนาดกูเอาคาถาต่อสู้เป็นเพิ่มความเร็วเข้ามาแล้วนะแม่รู้อย่างนี้เอาเป็นจู่โจมเข้ามาจะดีกว่าครับนะ ถ้าเอาเป็นจู่โจมเข้ามาเนี่ยวิ่งทันทุกตัวแน่นอนนะครับ มีสิทธิ์ได้คิวสองสามตัวขึ้นแน่นอนน่ะ นั่นไงชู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 เอาชูก่อนชูก่อนชูก่อนชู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 ตะคุบทีเดียวพอหายนะมึง จะมาเก็บตัวหลังเห็นไหมเราต้องพยายาม save ตัวหลังด้วยครับดูดูดิมียักษ์กูไปก่อนเพื่อนอ่ะ <laughs> ต้องบวกกันแหละมาดิครับผมกระโดดฮุบเดี๋ยวแบกเองเพื่อนเดี๋ยวแบกเองมาดิ the แบกมาแล้วมาดิ the แบกมาแล้วมึงรู้จักไหมเฮ้ย the แบกเว้ยเป็นไงเล่ามาดิเอาจอยว่าไงเพื่อนจอยจอยหนีไปไหนเก็บฟรีเก็บฟรีไปดิอีกทีเดียวอีกทีเดียวจอยไปดิมาดิมึงบ้าคลั่งไปดิอย่ามาห้าวกับเดอะบูฟมึงรู้จักไหม the แบกของแท้เป็นไงเล่า โอ้โห จะให้กับผมเล่นคนเดียวมันก็ยังไงอยู่นะฮะไม่อยากจะโชว์ฝีมือสักเท่าไหร่อ่ะ <laughs> ได้คิวแล้วเอาหน่อยวะได้คิวแล้วเอาหน่อยวะ แม่ คนมันโหดยังไงมันก็ฉุดไม่อยู่อ่ะ
俺は一人じゃない。
บอมอนกูเน้นดันละเรียบร้อยดูทรงอ่ะเรียบร้อย ขึ้นไปตัวคนเดียวนะครับผมนะ เรียบร้อยโอ้โดนชูเข้าหลังอีกเรียบร้อย เห็นแล้วท้อมียะกูยังยืนฟาร์มอยู่เลยนะเป็นไงเล่ามียะ โอ้แล้วกว่ากูจะตีหลอดตุยฮะตีช้าเหลือเกินนะครับผมนะโอ้ดูดิโอ้โห ดูตอนนี้สกอร์เราพุ่งไปเป็นสิบสี่แล้วนะถ้ามันเล่นไปอะเพื่อนๆนี่เราแม่งโคตรจะ the แบกเลยนะตอนเนี้ย ไม่มีเรานี่ผมบอกเลยว่าเกมแพ้ไปตั้งนานแล้ว โอ้โหเพราะว่ามียายิงไม่เข้าเลยครับบาร์มอนก็ skill ไม่เข้าครับ มีแค่เวลนะครับผมที่ damage ยังแบบเอ่อแรงอยู่นะครับเพื่อนๆยังยังพอแบบเออช่วยแบบทำแบบ damage ให้ศัตรูมันลดไปได้นะครับ ดูดิมีมียามันชอบเดินแบบโซโล่เพื่อนๆดูดิมันอ่ะเพื่อนๆลองดูแผนที่เนี่ยมันชอบเดินโซโล่เห็นไหมมันชอบเดินแยกอ่ะเดี๋ยวแม่งก็ตุยเดี๋ยวคอยดูดิเดินวนไปวนมายิงใครก็ไม่เข้าอ่ะมึงอ่ะ ดูดิ เอาเลยไหมอ่ะโอ้ยเดี๋ยวลองโดนดึงลองโดนดึง เราต้องเก็บตัวแบบบางๆให้ได้ก่อนนะครับผมว่าสามารถเก็บตัวบางๆได้ครับแต่ว่า ถ้าเราเข้าเนี่ยโอกาสที่เราจะแบบสูญเสียไปก็ถ้าเราตุยอ่ะมันมีโอกาสแพ้สูงครับเนี่ยโดนแล้วครับผมแนวหลังครับ ดูดิ ผมต้องพยายามไม่ตุยนะครับผมถ้าผมตุยเนี่ย damage ทีมเราไม่มีแล้วนะ จะฝากความหวังไว้กับมิยะกับบาร์มอนไม่ได้นะเพื่อนๆ damage ไอ้สองตัวนี้มันไม่มีอยู่แล้วนะ มันจบไม่ได้ว่ะแล้วคลิปมันดันขึ้นสูงด้วยครับเนี่ยมาต้องฝากความหวังไว้กับเวลเห็นไหมนะครับผม แต่เวลมันโดนล้วงกันเนี่ย เนี่ยมีย้ามึงไปไหนครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยบาบงบามอนเนี่ยโอ้โหกว่ามึงจะเห็นกันนะ เล่นกันไม่ค่อยชอบมองแผนที่กันนะครับผมนะ วิ่งกันแบบว่าเป็นไอ้นี่เลยนะ บวกแม่งเลยไม่สนแล้วมาดิเพื่อนมาดิโอ้โหมันโดนไอ้นี่ว่ะ
お前たちもいつか呪われるぞ。
ข้างหลังเข้าว่ะ ข้างหลังชิบหายแล้วจอยใจเย็นจอยไอ้จอยไอ้จอยบ้าไอ้จอยบ้าใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาเอาวิ่งตามมากูโดดคุ้มอ่ะโอ้โหยังไงกด skill ผิด
榴弾の威力を試しに受けてみるか。
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาเอามัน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 สวยโอเคโอ้โหโดน ulti ของฮานาบิอ่ะ โอ้โหดูทรงแล้วน่าจะแพ้ว่ะเพื่อนๆแม่งไปบวกกันตรงหลอดนะ ศูนย์สี่โอ้เรียบร้อยแล้วผมไม่น่ารอดแล้วโอ้พลาดเลยกูแม่งเอ้ยพลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้วอืมกูขอสักทีอะมึง skill หนึ่งกูหลบฟรีๆได้เว้ย <laughs> คือผมบอกเลยว่ามิยะเราไม่มี damage เลยนะเพื่อนๆคือความผิดของมิยะความผิดพลาดนะครับผมถ้ามิยะได้ดูคลิปนี้นะผมคิดว่าดูแน่นอนพม่าเนี่ยดูแน่ๆถ้าไม่พม่าก็เป็นคนไทยนี่แหละนะครับผมนะถ้าได้ดูคลิปนี้นะผมบอกเลยว่าสิ่งที่คุณจะต้องปรับปรุงนะคือคุณต้องกล้าเล่นเว้ยเพราะว่า ตั้งแต่ต้นเกมยันจะจบเกมเนี่ยคุณไม่กล้าที่จะเข้าไปทำ damage เว้ยพอมันไม่กล้าเนี่ยมันก็จะทำ damage ไม่ได้เว้ย มาดิครับผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้ามีคนกล้าเข้าไอ้บ้านนะครับผมผมก็เก็บหมดอะดูดิเนี่ยและทีมก็ไม่ตามมาเรียบร้อยแล้วกูเห็นไหมโดนกัดนี่แหละเห็นไหมทีมเรามันไม่กล้าเข้าครับเนี่ยมันเสียมันพอ พอตะกี้ถ้าทีมเรามันกล้าเข้าใช่ไหมผมจะทำจังหวะได้ต่อตามจะได้เปรียบคนหนีนะอันนี้ผมพูดจริงๆนะ จบแล้วครับแบกไม่ไหวจริงๆนะครับผมพิมพ์ไปก็ไม่มีใครสนใจหรอกไม่รู้อ่านออกหรือเปล่านะ <laughs> แต่แบกไม่ไหวจริงๆครับต้องยอมครับ ทีมเล่นขี้กลัวเกินไปนะครับบามอนก็ใจถึงอยู่ครับแต่ว่า ความผิดของเขานะครับความผิดพลาดของเขาคือเขาเล่นห้าวเกินไปครับแล้วเขาไม่มี damage เล่นห้าวแต่ไม่มี damage ครับ อืมส่วนผมเนี่ยนะครับผมก็เข้าจังหวะผิดบ่อยครับมันก็ โอกาสตายสูงนะไม่ใช่ว่าผมไม่มีข้อผิดพลาดนะมีนะแต่ว่า แต่แต่ว่าถ้ามาถ้าคนในทีมแบบใจถึงวันนี้หน่อยใจถึงกับผมหน่อยเนี่ยผมคิดว่าเกมเนี่ยไม่แพ้แน่นอนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับนะก็มีกันดาวครับนะไม่ซีเรียสอะ <laughs> โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันเด้อ